ตัดง่าย ตัดลึก ใบมีดคมกริบ มีให้เลือกถึง 3 สี ต้องนี่เลย เลื่อยวงเดือนรุ่น VG 589 Virgin เลื่อยวงเดือนขนาด 7 นิ้ว เส้นผ่าศูนย์กลางใบมีด 185 มิลลิเมตร มอเตอร์กำลังแรง 1,500 วัตต์ กำลังไฟฟ้า 220 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ ความเร็วรอบ 6,000 รอบต่อนาที ปรับองศาได้ถึง 45 องศา ใช้ทำงานได้หลากหลาย มีบังใบป้องกันอันตรายขณะทำงาน ใบวงเดือนคมกริบ ทำงานเสถียร ตัดง่ายทุกชิ้นงาน ไม่ว่าจะตัด ซอย ตัดเข้ามุม ทุกงานตัดเป็นเรื่องง่าย ด้วยเลื่อยวงเดือนคุณภาพดี ต้องตัวนี้เลย เลื่อยวงเดือน Virgin มีให้เลือกถึง 3 สี สีไหนๆ ก็สวยจึ้งทุกสี ยังไม่พอเราแถมให้ไปเลย ใบตัดไม้ขนาด 7 นิ้ว ตัววัดระยะและประแจหกเหลี่ยมไปเลย สนใจสินค้ากดสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยครับ